สวัสดีครับ พบกับช่องผมอดิศักดิ์รามแก้วครับ วันนี้เราจะพาไปดู ปลา ที่วางเบ็ดราวมาได้ครับ อันนั้นก็เป็นปลาอินทรีครับ ปลาเก๋าปลาสาก นั่นคือปลาช่อนครับผม นั่นก็ปลาช่อนครับ รู้สึกว่าเที่ยวนี้น่าจะได้ประมาณสัก150หรือ160กิโลได้ครับผม นั่นปลาพรีเมียมครับผมเป็นปลาเก๋า เก๋าลิงเก๋าพริก เก๋ามัน ไอ้นั่นน้ำแข็งครับน้ำแข็งขายไม่ได้ ซื้อมาได้แต่ขายไม่ได้ครับ นั่นลูกหมูครับผมตัวใหญ่ ตัวเดียวก็เต็มลังครับ ปลาเก๋าตัวใหญ่ ดอกดำ ถ้าดอกแดงแพงกว่านั้นอีกครับ ดอกดำตอนนี้ก็อยู่ประมาณ250ครับต่อ1กิโล ท่านี้ก็เป็นท่าเรือชัยพัฒนากาชาดไทย อยู่จังหวัดพังงาอำเภอคุระบุรีครับ ตำบลแม่นางขาว จะยกรอดไหมนั่นน่ะ ยกไม่รอด ตัวใหญ่ครับตัวเท่ามันนั่นแหละนั่นน่ะ ตัวเท่าคนยก ดูมันทำดู ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยยกเกือบไม่รอดครับตัวนี้ ดอกดำครับตัวนี้น่าจะประมาณ เกือบ30กิโลได้ครับ แดงๆนั้นเก๋าไฟครับ มาตัวนั้นก็เป็นหัวเสี้ยมเป็นตามะ พรีเมียมปลาพรีเมียม ข้างไฟชมพู ชื่อน่ารักน่าชัง เฮ้ยมองหน้าเด็กกูตอบ น้ำแข็งตักใส่ในเข่งก่อน จะมองทำไมมือ ทำงานไปสิ อ่านปลาพรีเมียม เก๋าไฟ เหงือกมันอันตรายครับผมเหงือกมันเนี่ยคมมากเลย เอานิ้วแหย่เข้าไปถ้าไม่ใส่ถุงมือแล้วรับรองได้แผลครับ อ่านปลาสาก สากเหลืองสากเหลือง โอ้ยตัวใหญ่ สากเหลืองเหมือนกันครับ ไม่รู้จะตั้งตรงไหนดี ตัวมันใหญ่ เก๋าพริก นั่นเก๋ามันนะเป็นปลาพรีเมียมเหมือนกันครับ หลักร้อยขึ้น นั่นปลาสากเหลืองเหมือนกัน ได้ปลาสากพรีเมียมปลาสากพรีเมียมนี่มีปลาสากเหลือง ราคาดีอยู่ สากดำพวกนี้ราคาไม่เท่าไหร่ ติดใจลูกหมูตัวนี้จัง ตัวนี้น่าจะได้สักหมื่นนะมั้ง เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนกำลังติดเบ็ดราว ไม่เป็นไรครับ ถ้าจะติดตามก็ติดตามทางเพจ สิงห์หรรษาล่าอันดามัน เพราะว่าไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดแล้วก็ มีวิดีโอให้ชมอยู่ครับ สิงห์หรรษาล่าอันดามัน เข้าไปชมดูได้นะครับผม เนี่ย เรือหลายลำเหมือนกันครับ ถ้าเรือชัยพัฒนา ตัวใหญ่ เห็นไตบอกว่าคู่มันอ่ะ มันจะมีคู่ครับปลาเนี่ย มันจะอยู่ทีหนึ่งสองตัวขึ้นนะ หลายเดือนที่แล้วไตไปเอามาตวงแล้ว และ น่าจะเป็นคู่มันละตัวเนี้ย ยังไม่หมดนะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ มีอีกห้องหนึ่ง ทำงานเก่งครับไอ้บ่าวนี้ทำงานเก่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตีมันก่อนตีมันก่อนเนี่ย ตีน้ำแข็ง <laughs> นั่นเป็นกระพงแดงน่ะนะ หลังนี้ของพรีเมียมล้วนๆแดงเขี้ยว กระพงแดงแดงเขี้ยวนี่คล้ายกันนิดเดียวครับ หัวเสียม รู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นรอบ400 ตาสุดท้ายครับ ลายตอกเนี่ยปลาพรีเมียมเหมือนกันนะ หน้าตาคล้ายกันกับตามะแต่ไม่ใช่ ดูราศีก็ไม่เหมือนกัน ทำงานมุ่งมั่นเห็นไหม คนทำงาน ฉันจะตายฉันจะตายในหน้าที่อะไรวะ <laughs> ชีวิตนี้อุทิศให้กับงาน <laughs> น้ำแห้ง เรือวางเบ็ดราวครับ ไตจ้อนพันตา รับทัวร์เหมือนกัน คืนละ 7,000 ถ้าเราเบ็ดให้800 ตาก็คืน 9,000 ไม่แพง คุ้มสนุก ได้ของนี่50 กิโลขึ้นทั้งนั้น ไม่เคยมีทัวร์คนไหนได้50 กิโลลง อ่อนเก๋าไฟนะ นั่นหัวเสียมปลาพรีเมียม นอนหัวเสียม ได้ประมาณ150-160 กิโลได้รวมๆ สวย ปลาราคาทั้งนั้น เฮ้ยทำอะไรว่าจะลงไปนอนเหรอ ก็นึกว่าจะลงไปนอน โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม